ก่อนอื่นก็ต้องสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับ รุ่งเจริญการช่าง กับนาหล่มๆ อีกสักคลิปหนึ่งนะครับ ไม่หล่มธรรมดานะครับทุกคนโลโลเอเหนียวด้วย โอ้เรียกว่า ลึกด้วยนะครับ หล่มลึกด้วยนะครับ เห็นรอยแต่ละรอย อันนี้คนย่ำเห็นแล้วบาดเหงื่อรอเลยเนี่ย ใส่หัว โอ้ครึ่งแท็กอะ โอ้ โอ้โห น่าจะเอาข้าวไปปล่อยก่อนนะครับเอา
ไหวแล้ว
ไปเป็นยังไงลูกพี่
ยำหมดไปไม่ได้ไงยำหมด โอ้ไม่ลมขนาดนี้เลยแล้ว ก็น้ำไม่เคยแห้งเลยอ่ะ โอ้มันปีอย่างเดียวแล้วไม่ไปเลยอ่ะ มันแห้งเกินนู่นอ่ะ
เอาไปต่อนะครับทุกคนไปต่อ โอ้โห โอ้ดูเลย ความนี่มันเหนียวนะครับ แท็กไปแต่ไม่เดินอ่ะ อือหือ ความโรมไม่ธรรมดา อ่านาโรมก็ต้องทำใจนะครับ แล้วต้องมีเหยียบข้าวบ้างเสียหายบ้างนะครับผม ว่าไม่ลมแบบมันไม่ได้ลมนิดหน่อยนะมันลมมากเลยแหละ อ๋อ ถึงกับสงสารรถเกี่ยวเลยนะแบบนี้ อือหือ อ่าใครดูคลิปนี้แล้วฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดแชร์ด้วยนะครับเดี๋ยวผมต้องมาย่ำเผือกนะครับแปลงนี้ รอชมความมันได้เลยนะครับ อ่ารถปั่นไม่น่าจะลงได้ครับแต่ย่ำดิบแบบนี้เลย อ่ามาสองตัวนะครับลุงเจริญลุงเจริญการช่างนะครับ ทางกลางๆไม่ค่อยหล่มนะครับ มันจะหล่มอยู่หัวกับท้าย ร้อยที่สองนะครับผมร้อยที่สอง ความโรม ไม่น่าจะได้หมดทั้งบิ้งนะครับ น่าจะเลือกเอาที่ลงไหวนะครับ <laughs> อือหือ อ่าที่สำคัญมันไม่มีน้ำด้วยนะทุกคน โอ้โห อืด มันเป็นป่าเก่านะครับตรงนี้ อ่าแล้วยำน้ำผมก็ติดนะครับตรงนี้ ติดแบบ กับ ไงล่ะติดเยอะเลยครับจมเลยอ่ะยันถังน้ำมันเลยนะครับตรงนี้ อือหือ ก็ต้องยอมเสียมั่งนะครับเพราะน้ำลมก็ต้องมีเหยียบมีอะไรมั่งนะครับ คนเกี่ยวเขาก็ไม่อยากเหยียบแล้วครับเขาก็อยากเกี่ยวให้หมดแต่ว่าด้วยความที่มันหลมนะครับ โอ้โหดูทุกคนดู โอ้โหถูแท่นเครื่องไปเลย โอ้แต่ไม่ติดนะครับสุดยอด โอ้รับอยู่ทางบนอีกคันนึงโน่น อ่าเดี๋ยวดูคันโน้นนะครับว่าจะแรงหรือเปล่า แต่คันนี้ไปได้นะครับคันนี้ไปได้นู่นก็ลุงเจริญนะครับลุงเจริญทั้งสองคันเลย อ่าที่นี่ก็ ตันละแปดพันนะครับบางทีก็ไม่ถึงนะครับ พ่อค้าคนกลางกดราคา เห็นข้าวล้มหน่อยจ้องจะกดราคาอย่างเดียวนะพ่อค้าที่นี่ อ่ามาแล้วดูคันนู้นบ้างนะครับ เป็นแบบไหน ที่เรารู้เจ้าของเขาเอาโซ่มาแล้วนะครับโซ่ เจ้าของรถ เขาเตรียมพร้อมเลยแหละ ก็รู้ว่านะครับวิ่งนี้โหลมนะครับ อืมแพ็คคู่เลยตอนนี้ อ่าเดี๋ยวเรามาดูคลิปต่อไปนะครับ ว่าสองคันแล้ว คันไหนจะล่วงก่อนนะครับหรือว่าคันไหนจะสุดก่อนเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ คลิปนี้ก็บ๊ายบายก่อนนะครับติดตามไว้นะครับกดติดตามไว้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ